อ่ากราบสวัสดีครับพี่ๆน้องชาว Phantom สองร้อย ชาว Facebook ชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับช่างภูมินะครับ ก็อันนี้เป็น Phantom ลายไฟที่ได้ทำคลิป preview ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อแล้วก็ มาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวคันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยเพื่อเป็นการทิ้งทวนนะครับ ก็ ยางหน้าหมดแล้วนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยางหน้านะครับ ยางหน้า เปลี่ยนยางหน้า เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกทำโช้คใหม่ เปลี่ยนซีลแท้ น้ำมัน น้ำมันสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็จะมีการฟิตใหม่หมดครับ ฟิตใหม่นะครับ เครื่องยนต์จะมีการฟิตใหม่หมดนะครับ อ่า เปลี่ยนลูกสูบ modify เปลี่ยนชุดก้านเข้าเหวี่ยง modify แล้วก็ อ่า เปลี่ยนโซ่ราวลิ้น เปลี่ยนกระเดื่อง modify ครับ กระเดื่องอัปเกรด แล้วก็ มีเปลี่ยน อ่า โซ่ราวลิ้น modify นะครับ แคมเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนผ้าคลัตช์นะครับ อ่า แล้วก็ในระบบของคาบูก็คงจะไม่มีอะไรก็คงจะมีการล้างแล้วก็จูนให้ อ่า พร้อมใช้งานนะครับ ส่วน ยางหลังก็เปลี่ยนยางหลังนะครับ ยางหลังเปลี่ยนเพราะว่าแตกลายงานแล้วก็ดอกยางหมดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ เดี๋ยวจะมีไปทำอีก ทำ ทำพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะเอายางไปใส่พร้อมกันกับอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอหลังจากรื้อแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมารื้อเปลือกภายนอกกันนะครับ โอเคครับ อ่า ก็หลังจากที่เรารื้อ Phantom ลายไฟนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวผมจะสรุปกันว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ อ่า มีเพิ่มเติมที่ลืมบอกนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์แท้เดิมนะครับ อันนี้เป็นแฮนด์ อ่า ไม่ใช่แฮนด์เดิมนะครับ มันจะแคบๆหน่อย ถ้าเกิดแฮนด์ แฮนด์เดิมมันจะกว้างๆกว่านี้หน่อยครับ อันนี้มันจะแคบๆ ทีนี้เวลาลูกค้าขับเนี่ย มันมือต้องเอี้ยวมา มาไกลนะครับ เขาอยากแบบให้มือแบบมัน มันสบายๆครับ แบบไม่ ไม่ยืดไป ไปเยอะ ทีนี้เครื่องก็แทบจะไม่เคยถอดเลยนะ เนี่ยดูจากเครื่องยนต์เนี่ย อุ้ยแสงจ้ามาก แดดแรงมากนะครับ ผมทำงานในข้างในข้างในบ้านเนี่ย โอ้โห แดดแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็หลักๆเลย อย่างแรกนะครับ เครื่องยนต์ผมลืมบอกไป มันจะมีเปลี่ยนมัดไฟด้วย มีเปลี่ยนมัดไฟด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของ complain มานะครับ บอกว่าช่างภูมิครับ เปลี่ยนมัดไฟแท้ผมไปเลย เดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับ ก็คือผมบอกว่าพี่ ไอของเดิมมันยังไม่เสียนะ พี่จะเปลี่ยนทำไมครับ เขาก็บอกว่าผมต้องการความ ความชัวร์ความสบายใจ เขาบอกเขาอยากอยากเปลี่ยนไปเลย เขาพูดกับผมอย่างนี้เลยนะ เขาอยากเปลี่ยนไปเลย แล้วผมบอกพี่พี่ของของแท้ใหม่มันห้าพันแปดนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ จัดไปเลยครับห้าพันแปดก็ห้าพันแปดเออเขาเขาเข้าใจราคา ลูกค้าเข้าใจราคาอะไร คุยง่ายครับ ทีนี้เขาก็ โอ้โห เรียกว่าสุดนะ เจ้าเจ้าของรถคันนี้ ดูดิ รถแบบแทบจะไม่เคยรื้ออะดูดิ รถไม่เคยรื้ออะน็อตเนิร์ดอะไรยังใหม่อยู่เห็นไหมเนี่ย ตัวตัวตัววาล์วดูดอากาศเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าไอ้ระบบ อี จี อาร์ เนี่ย โอ้โห นี่มันก็ ไม่เคยถอดอ่ะ คุณคิดดู โอ้โห ที่ถอดยากมากเนี่ย โอ้โห ผมแบบสุดยอดเลยนะ แล้วรถคันนี้อ่ะ เดิมๆเลยอ่ะ คือโซ่ชุดโซ่สเตอร์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรบ้าง มันมีตรงไหนเสียบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ก็คือว่าแกนสเตอร์ตรงนี้ยังเหลือเหลือเยอะนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน โอเคเลยอะนะครับ แล้วก็ อ่าทุกทุกอย่างในตรงนี้ผมก็คิดว่าค่อนข้างโอเคนะรถใช้น้อยนะดูเหมือนจะจะจอดนานมากกว่านะครับแล้วก็อ่าสภาพเนี่ยก็แห้งๆเลยครับแห้งๆเลยพวกเยิ้มๆพวกนี้ผมเอาน้ำน้ำยาฉีดนะฉีดให้มันถอดง่ายๆนะครับเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะมารื้อโช้คอีกทีนึงเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับดูดูพร้อมกันยาวๆเลยนะครับส่วนโซ่เนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับสเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อะสเตอร์แบบนี้ไม่ค่อยดีนะสเตอร์แบบนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราใส่สเตอร์เนี้ยใส่สเตอร์แบบนี้มันจะน้ำหนักเยอะพอน้ำหนักมันเยอะปุ๊บมันจะทำให้แกนสเตอร์หน้ามันสึกหรอเร็วครับมันจะแบบทำงานหนักขึ้นนะครับเนี่ยแหละเป็นรายละเอียดอย่างหนึ่งนะครับสี่ห้าร้อยกรัมก็มีผลแล้วนะครับหนักอยู่สี่สี่ห้าร้อยกรัมนะครับอันนี้ก็ล้อหลังเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อด้วยครับโอเคแล้วก็ส่วนโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยเป็นโซ่เดิมติดโรงงานนะโซ่เดิมติดโรงงานเนี่ยมันมันเป็น O-ring แต่ O-ring มันเสื่อมนะเห็นไหมครับว่า O-ring มันจะแตกๆขาดๆนะครับหลายอันแล้วนะบางข้อก็ไม่มี O-ring นะครับเนี่ย O-ring มันขาดมันสึกหรอมาแล้วครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยน ดี ไอ ดี O-ring แท้ไปเลยครับเปลี่ยนไปเลยเพราะนี่มันเป็นโซ่โซ่ไม่มีข้อนะเป็นโซ่ตันเลยนะเนี่ยครับสภาพก็เป็นอย่างเงี้ยครับโอเคก็หลักๆประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารื้อโช้คให้ดูเดี๋ยวมาดูกันว่ารื้อโช้คแล้วทำอะไรอีกบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูการถ่ายน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับอ่าก็หลังจากที่เราดูตรงนู้นไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับน้ำมันเครื่องก็คือยังใหม่อยู่นิดนึงนะครับก็เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาไม่นานแต่ว่าก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นสังเคราะห์ละเพราะว่าเจ้าของก็คงใช้เขาใช้แค่ชั่วคราวนะครับไม่ได้ใช้ตลอดนะครับดูพอถอยถ่ายมาปุ๊บโอ้ดำเลยนะครับเนี่ยน้ำมันเครื่องออกมาค่อนข้างที่จะสีเข้มนิดนึงนะครับค่อนข้างดำเลยเดี๋ยวผมเอาออกกรองออกก่อนมันจะได้ไหลออกมาเร็วกว่าเดิมเห็นไหมว่าเป็นขี้น้ำขี้น้ำคาโล้เลยนะครับดำดำเลยนะเห็นไหมดำปิดปีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูว่าออกมาออกมาเยอะไหมมะเดี๋ยวดูออกว่าออกออกมาเยอะไหมนะครับอ๋อก็ค่อนข้างดำนะครับค่อนข้างดำแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ปกติดีนะฮะน้ำมันเครื่องก็ยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวยกเครื่องลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรื้อโช้คกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับอ่าก็หลังจากที่เราดูชุดโซ่สเตอร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะเอาเครื่องลงยังไงครับอันนี้คือรายละเอียดในการจะโอเวอร์ฮอลเครื่อง Phantom สองร้อยไม่ว่าจะทำแบบไหนไม่ว่าเครื่องจะอาการหนักแบบไหนเราต้องรื้อต้องทำอย่างนี้แทบทุกคันเรียกว่าทุกคันเลยดีกว่าเพราะว่ารถมันออกแบบมาค่อนข้างที่จะพอดีสัดส่วนของมันนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเผื่อพื้นที่ทำงานแบบมากเท่าไหร่นะครับทำงานก็ค่อนข้างที่จะต้องรื้อรื้อเยอะรื้อมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเนี่ยแหละคือทั้งตอนรื้อเอาลงตอนมาเช็คเครื่องต้องมาเช็คเครื่องเช็คอะไรอีกไหนจะประกอบไหนรายละเอียดในการประกอบอะไรอีกแล้วก็ต้องมาหาอะไรอีกแล้วก็ การยกขึ้นประกอบการไล่รถไล่น้ำมัน แล้วก็เช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เนี่ยมันค่อนข้างทำหลายอย่างหลายรายละเอียดในการทำรถแต่ละคันนะครับรถแต่ละคันเนี่ยองค์ประกอบอ่ะบางคนบอกว่าช่างภูมิทำเนี่ยราคาเท่าไหร่ผมไม่สามารถบอกได้ครับเพราะว่าผมทำเนี่ยผมก็คิดว่าผมคิดผมคิดราคายุติธรรมสุดแล้วนะผมทำราคายุติธรรมมากเลยนะ พอดีแล้วสัดส่วนแบบเรียกว่าไงไม่ไม่แพงนะถ้าเกิดคนเข้าใจจริงๆอ่ะรถแต่ละคันเนี่ย ไหนจะยางยางหน้ายางหลังโช้คผ้าเบรกอ่าลูกปืนล้อ ปั๊มเบรก แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างแค่และอะไหล่เครื่องยนต์อีกอ่ะและค่าแรงผมอีกอ่ะ บางอย่างผมทำผมก็ไม่ได้คิดตังค์หรอกนะบางทีผมก็ทำให้แบบฟรีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะยกเครื่องลงยังไงดูให้ทุกคนดูเลยว่าเวลาช่างภูมิทำทำยังไงนะครับยกเครื่องลงยังไงโอเคครับ ก็อย่าลืมใส่ถุงมือเราเช็คเช็คความเรียบร้อยหมดแล้วเราเช็คความเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทีนี้ เดี๋ยว มาดูวิธีการเครื่องลงกันครับโอเคครับ
กดแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมจะลองยกยกเครื่องลงให้ดูนะครับว่าเวลายกลงอ่ะยกยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูคันนี้ด้วยว่าข้างในเครื่องที่รถใช้น้อยแต่เจ้าของอยากจะเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทุกชิ้นในเครื่องยนต์ให้เป็นอะไหล่ modify คือไม่ว่ารถจะพังน้ำมันเครื่องแห้งจะเสียงดังยังไงคือถ้าเกิดมาทำปุ๊บมาตรฐานจะเป็นแบบเดียวกันครับก็คือมาตรฐานใหม่อะไหล่ผมจะเป็นอะไหล่รุ่นใหม่หมดแล้วนะครับพวกลูกสูบลูกพวกก้านแคมกระเดื่องโซ่ราวลิ้น พวกเนี้ยหัวใจหลักๆสำคัญผมจะใช้เป็นของของ modify ใหม่หมดแล้วครับพวกผ้าคลัตช์อะไรเงี้ยถามว่าของเดิมดีไหมของเดิมก็ดีนะของเดิมผ้าคลัตช์แต่ของเดิมดีโอเคนะครับใช้ได้แต่ก็แล้วแต่คนครับแล้วแต่แล้วแต่การใช้อะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมยกลงให้ดูเลยเดี๋ยวมาดูคลิปที่เรารื้อรื้อเครื่องจะๆหรือว่ารถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โล สภาพด้านในเป็นไงผมเชื่อว่ามันไม่ได้พังหรอกจริงไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่เจ้าของแบบอยากอยาก อยากต้องการความสมบูรณ์การใช้งานหนักๆทนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบต้องการให้รถแบบมันไปได้ได้แบบสมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ คิดว่าทำไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับนี่คือเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะบ้าหน่อยแต่ว่าดีดีมากครับดีมากเป็นความคิดที่ดีมากครับ ไม่ได้บ้าแบบสติไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าบ้าแบบโหแบบสุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีนะครับเดี๋ยวผมยกให้ลงให้ดูนะฮะโอเค เก็บสายไฟหน่อย อืมเอาสายไฟมาอยู่ฝั่งนี้โอเค อืม ติด ติด เฟฟ่ มันจะติดมันจะมีพวกขี้ออกไซด์อะไรเงี้ยมันจะติดอยู่ข้างในนะครับเราต้องให้ โอเค โอ้โหโอ้โหเนี่ย ดูครับ ดูความออกยากของมันเนี่ยจริงๆมันมีตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งนะแต่ผมเอาออกแล้วนะครับเนี่ยมาออกมันเป็นขี้เกลือขี้ออกไซด์อย่างเงี้ยมันจะทำให้เหล็กทำให้เครื่องมันถอดยากนิดนึง โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะยกออกมาเลย แป๊บนึง ตั้งฉากขาแบบช่างภูมินะ ใครจะยกเครื่องลง อย่าก้มหลัง พยายามใช้แรงขา แรงเข่าไว้มากที่สุดนะครับ ใช้แรงเข่าเวลายก อย่าไปยกแบบนี้นะ อย่าไปยกแบบนี้ เวลายก ยกแบบนี้ครับ ย่อเข่า ย่อเข่าแล้วหลังตรง เวลายกเห็นนะ เรายกมาอย่างนี้ปุ๊บ ค่อยยกมามันจะได้แรง แรงอุ้มขึ้นมาใช่ไหม แรงอุ้ม นี่มันจะได้แรงอุ้มนะครับ เวลาลงมันก็จะย่อลงพอดีตามสัดส่วนของเราเลยนะครับ เนี่ยแหละ ลงให้แล้ว เนี่ยรถทุกคันทำอย่างนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะตอนรื้อลงหรือว่าตอนประกอบจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปรื้อเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ว่าจะถ่ายได้ไหมนะครับ โอเค ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรื้อโช้คแฟนทอมให้ดูนะครับ แบบอ่ารวดเร็วนะครับ รื้อให้ดูเลย โอเคครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปั๊มเบรกออกนะครับ นี่ออกค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ ค่อนข้างง่ายหน่อย ผ้าเบรกก็ไม่ค่อยดีและตามอายุมันนะครับ ของนิชินเดิมติดรถนะครับ ก็ ล้อเนี่ยไม่ค่อยลื่นแล้วนะ เนี่ยล้อมันก็ยังขยับได้แหละ แต่ว่ามันก็ฝืดๆแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรื้อนี้ให้ดู เอาคาลิเปอร์ออกนะครับ แล้วก็ นี้เลย มือไม่ค่อย นิ้วบางทีก็ไม่ค่อยถึก นิ้วจะไม่ค่อยถึก ฝืดติดอะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาบังโคลนออกได้แล้วนะครับ บังโคลนออกได้แล้ว นี่น็อตไว้นี่นะครับ น็อตไว้นี่ โอเคครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ออกนะครับ เอาล้อออกก่อน มันต้องเอาล้อออกก่อน นะครับ อืมโอเค ออกมาแล้ว บูทกระปุกไม้ น็อต เนี่ยค่อนข้างใหม่นะ เหมือนเป็นรถใช้งานน้อยอะเนี่ย รถใช้งานน้อยนะครับ
พ่อมา
นี่นะครับ
ฮัลโหล นั่นแน่ทำเป็นยังไม่มอง
กดแล้ว
นี่ก็ดอกยางหมดแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนนะครับ พ่อเดียวเปล่า
อืม
แม่เดียวแม่
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีสวัสดี
ทำไปช่างภูมิทำไปลูก
ครับผม
นี่มันอะไรของมึงเนี่ยข้างหน้าบ้านมึงเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวรื้อให้ดูเลยนะครับ น็อตล็อก อ่า แผงคอของโช้คนะครับ ออกไป
ของออก อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดู
โอเค เดี๋ยวดูซิว่าตรงนี้จะออกง่ายไหมนะครับ จะลองเอาค้อนแงะดู ลองเอาค้อนแงะดูว่าจะออกง่ายไหม เออคันนี้ออกง่ายหน่อย
อันนี้ของใครเนี่ย
ไหน ของลูกค้าสิ ของของใคร ของลูกค้าสิ
แล้วคันของไอ้เจ้านั้นที่เอามาตั้งนานเอาไปยัง
เอาไปแล้วไง
ที่ที่ไปเมืองนอกบ่อยๆอะเหรอ
อ๋อ เอาไปไปแล้วนั่นคันดำลายไฟเหมือนกัน
ที่เอามาจอดตรงนี้นะ
ใช่
เอาไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว
เหรอ
เอาไปนานแล้ว
เท่าไหร่อะคันนั้นอะคันนั้นอะ
คันไหน หมายถึงว่าทำอะไร
ทำหมดอะเท่าไหร่
สามหมื่นกว่าบาท
โอเคเขาก็เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เหรอ
ขับกลับไปแล้ว
เป็นไงบ้างอะสะใจไหม
อันไหนฮะ
เขาสะใจไหม
ก็คงจะสะใจเขาแล้วล่ะ
เขาก็รอเขาก็ไม่เคยขี่นะ
คือเสร็จ เสร็จแป๊บนึงปุ๊บ จะรีบมาเอารถเลยไง คือไม่กะว่าให้ให้เช็คทำอะไรเลย เนี่ยมันจะติดออกยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็น มันจะเป็นพวกออกไซด์พวกสนิมอะไรเงี้ย บางทีตรงนี้ต้องค่อยๆออกนะครับ มันจะติดมาก ต้องค่อยๆออก โอเคครับ เมื่อกี้นี้ที่มันออกยากเพราะลืมเอาตัวน็อต น็อตล็อกไฟเลี้ยวออกนะครับ สองตัว เดี๋ยวทีนี้ก็จะออกง่ายแล้วนะครับ ก็เอาออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่เริ่มออกแล้วนะครับ ออกง่ายแล้ว เห็นไหมครับว่าสนิม สนิมกินนะครับ นี่สนิมกินนะครับ เป็นทั้งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มันจะออกนิด ออก ออกยากนิดนึง เพราะมันจะมีพวกไอเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแลกเกอร์ แลกเกอร์เคลือบแผงคอมา โอเคครับ แต่ตัวนี้น่าจะง่ายแล้วล่ะ ปกติออกง่ายมากครับ แต่บางคันถ้าไม่เคยรื้อหรือทำความสะอาดเนี่ยก็ออกยากหน่อย อืม อืม อู้ อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยทำโช้คแต่ละคันจะประมาณนี้ครับ จะออกต้องรื้อลักษณะนี้หมดเลยนะครับ รื้อลักษณะนี้หมด นี่ ดูก่อนดิ เออ โอเค ไม่ร่วงนะ ไม่โค่นนะ โอเค โช้คก็ค่อนข้างนิ่ม ไม่มีแรงอะไรแล้ว ไม่มีแรงอะไรแล้วเนี่ย สนิมกินหมดแล้วครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อ เดี๋ยวมาดู ว่าเรา เดี๋ยวทำโช้คก่อนนะครับ ทำโช้คก่อน เพราะรื้อหลายคัน ต้องถ่ายคลิปทุกคัน โอเคครับ ก็ใคร ใครที่หาร้านทำนะครับ หาร้านซ่อมเครื่อง หาร้านซื้อขายอะไหล่ เครื่องยนต์ Phantom สองร้อย หรือว่าหาร้านแบบทำ เรียกว่าทั้งระบบอะ จบๆอะ ก็มาติดต่อสอบถามได้นะครับ รับทำทุกงบทุกราคาขึ้นอยู่กับ จำนวนอะไหล่ที่เปลี่ยน แล้วก็ ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของลูกค้าด้วยนะครับ โอเคครับผม